แจกเงิน 9,000 บาทเข้าบัญชีกลุ่มนี้จริงไหมน้องสตางค์ได้ยินข่าวมาว่าประกันสังคมจะมีการแจกเงิน 9,000 นะเข้าบัญชี แต่ไม่รู้ใครได้บ้าง อันนี้คือคุณผู้ชมถามมานะครับวันที่ 3 กรกฎาคมนี้สตางค์ไปตามข่าวให้แล้วนะครับ พบจริงๆเป็นเงินของทางประกันสังคมนั่นแหละ แต่ว่าเขาจะให้เฉพาะพี่น้องที่มีประกันสังคมมาตรา 33 นะครับ ในกรณีถูกเลิกจ้างนะครับ ก็คือเป็นผู้ว่างงาน โดยเขาได้มีการประกาศเพิ่มประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะครับสำหรับกรณีเลิกจ้างเท่านั้น ซึ่งจากเดิมเนี่ยจะได้ร้อยละ 50 เพิ่มมาเป็นร้อยละ 60 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะงงว่าร้อยละ50 60 จะคิดยังไงนะครับ โดยเขาเนี่ยอิงนะครับ ผู้ประกันตนเนี่ยจะได้รับเงินทดแทนรายได้นะครับ สูงสุดไม่เกิน 9,000 บาท จากเดิมเนี่ยสูงสุดเดือนละประมาณ 7,500 บาท เพิ่มมาเป็น 9,000 บาท ซึ่งจะอยู่ในระยะเวลา 180 วันหรือ 6 เดือน จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้สูงสุดนะฮะ 54,000 บาท จากเดิมที่จะได้รับสูงสุด 45,000 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเริ่มมีผลบังคับใช้ระหว่างวันที่ 28 มิถุนายน 2568 นะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ถูกเลิกจ้าง ก็จะไม่ได้รับเงินตรงนี้ ส่วนใครที่ถูกเลิกจ้างก่อนวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา ก็จะไม่ได้รับเงินคุ้มครองในกรณีผลบังคับใช้ใหม่นะ จะต้องใช้ผลบังคับใช้เก่า คนที่จะได้รับเนี่ยต้องถูกต้องตามเกณฑ์ที่ประกันสังคมกำหนดตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายนเป็นต้นมานะครับ ตอบเคลียร์ชัดนะ หากใครดูคลิปนี้แล้วอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมแนะนำว่าโทรถามประกันสังคมได้ข้อมูลชัดเจนโดยตรงนะครับ และเขาสามารถเช็คได้ว่าคุณจะมีโอกาสได้ไหมในกรณีที่คุณถูกเลิกจ้างนะครับ โทรได้ที่เบอร์ 1506 หรือไปติดต่อได้ที่ประกันสังคมใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะให้สตางค์ตามข่าวอะไรเกี่ยวกับประกันสังคม มาตราอะไรก็ตาม คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ